MONO ยี่สิบเก้า PATTAYA COUNTDOWN สองพันยี่สิบห้า ส่งสุขมอบเงินล้านจัดหนักแจกจริง สร้างความสุขความประทับใจสมกับการเป็นงานสุดยิ่งใหญ่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่หลายๆคนต่างรอคอยมาร่วมงานล่าสุดในค่ำคืนวันที่สอง กับรายชื่อศิลปินแถวหน้าของเมืองไทยได้มาบุกมอบความสุข MONO ยี่สิบเก้า PATTAYA COUNTDOWN สองพันยี่สิบห้า Carnival of Happiness MONO Twenty-nine PATTAYA COUNTDOWN สองพันยี่สิบห้า Carnival of Happiness ดำเนินการจัดโดยเมืองพัทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานพัทยา สถานีโทรทัศน์ช่อง MONO ยี่สิบเก้า MONO Twenty-nine ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ณ ริมชายหาดพัทยาอย่างพร้อมเพรียง โดยในวันที่สองของงาน วันที่ สามสิบ ธันวาคม ยังคงให้ความสำคัญของการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด ซึ่งผู้ที่เข้าร่วมงานต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน พี อี อี พี Share Peep Share เพื่ออำนวยความสะดวกรวดเร็วในการเข้าชมงานและร่วมลุ้นรับเงินรางวัลก้อนโต รวมกว่า สองล้านสองแสนบาท และลุ้นรถ ปิกอัพ อีซูซุดีแม็ก มูลค่า เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท กลับบ้านไปอย่างง่ายๆ ซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากพลตำรวจโทประจวบวงศ์สุขรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและคณะเจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่ตรวจตราความเรียบร้อย ตลอดบริเวณงานคอนเสิร์ตและริมชายหาดพัทยาที่ใช้เป็นสถานที่จัดงาน บรรยากาศงานในวันที่สองนี้เปิดเวทีคอนเสิร์ตด้วยศิลปินหนุ่มนักดนตรีสุดฮอต โจอี้ภูวศิษฐ์ที่หอบกีตาร์และพิณตัวเก่งมาขับกล่อมมอบความสุขให้ชาวพัทยาได้พบแต่ความครื้นเครงจากนั้นถึงเวลาแดนยกเวทีให้กับเจเจตรินพร้อมทีมแดนเซอร์คู่ใจมาเต้นกันยับให้ชายหาดพัทยาได้ลุกเป็นไฟอย่างต่อเนื่อง ก่อนพักเบรกเวทีด้วยศิลปินหนุ่มเสียงทรงพลัง พระเจ้าเจฟหรือเจฟซาเตอร์ได้ขนเพลงไพเราะพร้อมเสียงพลังเทพมาสะกดทุกคน พร้อมปะทุพลังเดือดและกระโดดมันอย่างสุดพลังไปกับวงดนตรีร็อกอันดับหนึ่งของเมืองไทย บอดี้สแลม โดยตูนปี๊ดยอดชัดโอมปลุกพลังร็อกอย่างถึงใจโดยตูนทำเซอร์ไพรส์ไปทักแจกลายเซ็นแฟนเพลงอย่างใกล้ชิดปิดท้ายค่ำคืนที่สองด้วยศิลปินวายร้ายสุดเท่ยัวบอยทีเจที่พาทุกคนร่วมสนุกกับเพลงดังที่หลายๆคนร่วมร้องดังต่อเนื่องไม่มีแผ่ว นอกจากนี้ภายในงานยังเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ลุ้นรวยหลักล้านด้วยเงินรางวัลรวม สองล้านสองแสน บาทที่ได้ทำการสุ่มจับรายชื่อผู้โชคดีและมอบเงินรางวัลกลับบ้านไปทันทีโดยรอยยิ้มของหลายๆคนถือเป็นความสุขต้อนรับปีใหม่ที่ทางผู้จัดงานมอบให้ เป็นภาพบรรยากาศสุดชื่นมื่นที่ทำให้ทั้งผู้ให้และผู้รับเงินรางวัลต่างใจฟูไปตามๆกัน ปิดงานเฉลิมฉลองการเข้าสู่ปีใหม่ในวันที่สองกับงาน MONO ยี่สิบเก้า PATTAYA COUNTDOWN สองพันยี่สิบห้า Carnival of Happiness ทั้งนี้ภายในงานยังมีบูธกิจกรรมต่างๆให้ร่วมสนุกและมีบูธร้านอาหารมาให้เลือกช็อปชิมมากมาย งานเฉลิมฉลองเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ระดับประเทศงานนี้ยังเหลืออีกหนึ่งวันกับคืนข้ามปีในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ โดยจะมีการแจกเงินรางวัลให้กับผู้โชคดีที่มาร่วมงานด้วยเงินรางวัล หนึ่งล้านบาท หนึ่งรางวัล เงินรางวัล สองแสน บาท สองรางวัลและเงินรางวัล สองหมื่น บาท ยี่สิบ รางวัล รวมถึงการประกาศผู้โชคดีรับรถปิกอัพ อีซูซูดีแม็ก มูลค่า เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท เตรียมเป็นเศรษฐีคนใหม่ต้อนรับปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมชมโชว์พิเศษจากศิลปินอีกมากมาย ร่วมกิจกรรมฟรีตลอดงาน